ยังจะรอความรักที่ผ่านเข้ามายังจะตามคุณหาครึ่งหนึ่งที่หล่นหายแม้ไม่รู้ว่าเป็นใครเก็บความรักรอให้เธอผ่านมาปล่อยให้วันและคืนรอบตัวหมุนไปปล่อยให้ความเงาเข้ามาเป็นเพื่อนในใจ จะแต่จะฝนจะทุกข์ก็ทนยิ้มสู่กันไปบนทางอ้างว่างที่ไม่มีผู้ใดบางทีก็ยังสงสัยลึกๆในใจบางคืนก็เงาแทาบทนไม่ไหวคนหนึ่งคนของฉันคนนั้นเป็นใคร ก็ยังต้องคนต้องหากันต่อไปยังคงรอคอยความรักที่ผ่านเท่ามายังค,งคงคอยตามคุณหาครึ่งหนึ่งทีหลนหายยังรอคอยคุณนั้นแม้ไม่รู้ว่าเป็นใครยังจะความรักรอให้เธอผ่านมา อยากมีคนจับมือคอยปลอบโยนเมื่อร้อนใจวันที่ท้อก็อยากมีคนให้ศพลหลคำคืนเน็บหนาวจะกอดเอาไว้แนบากายกุม,มือเอไวค้คงอุ่นไปทั้งหัวใจบางทีก็ยังสงสัยลึกๆข้างใน บางคืนก็นเงาทาบทนไม่ไหวคนคนของฉันคนนั้นเป็นใคร ก็ยังต้องคนต้องหากันต่อไปยังคงรอคอยความรักให้ผ่านเข้ามายังคงคอยตามค้นหาครึ่งหนึ่งที่หลนหายยังรอใครคนนั้นน่่ไม่รู้ว่าเป็นใครยังเก็บความรักรอให้เธอผ่านมายังคงจะตามค้นหาต่อไป ยังมีจริงจริงใช่ไหมสักคนสำหรับฉันคนที่จะตามชีวิตครึ่งคึ่งกลางกลางของฉันให้เต็มเสียที รอเพียงใครคนนั้นจะผ่านเข้ามารอวันที่การพุ่งหาผู้่งฉันจรุดหมายรอถธอคนสุดท้ายที่ฉันจะยอมมอบใจรอไปคนนั้นที่ฉันจะวักตลอดไป